สวัสดีจ้าสบายดีพี่น้องสบายดีค่ะ สวัสดีภาษาญี่ปุ่นสวัสดีจังไหนวะ
บ่เป็นคือกันเด้อสบายดีเบิดสุขุสุคน
นี่ก็ลืมแล้ว
บ่รู้ <laughs> ภาษาญี่ปุ่น
ห่างเหินวงการมาโดนแล้วก็เลยลืมนะคะ นางกำลังจะเตรียมเวทีไลฟ์สดนะคะนางกำลังจะแจงระบบไฟระบบอะไรนะคะ
ระบบไฟของนางกำลังสิเจิม
เป็นทั้งนักห้องเป็นทั้งคอนวอยนะคะ
<laughs> บ่าวเอื้อเป็นตากล้องเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ได้
แหมเป็นทั้งนักห้องเป็นทั้งคอนวอยนะคะ นางต้องจัด
อยาก อยากสิบอกว่าซ้อมกันจนเสียงหาย
นั่นแหละชอบหลายโพดเสียงหายร้องเพลงมาได้นะคะ
โอ้ย
มันไม่ได้นะคะ นางเป็นคอนวอยนะคะเป็นคอนวอยเองนะคะ อย่าพร้อมทุกอย่างนะคะระบบไฟระบบไฟแสงสีนะคะ
ต้องเอาบักอัน รุ่นอัน ใหญ่ๆน่ะนะเจพละ
โอ้มันนี่มันอยู่ในห้องน่าจะอันนี้
น่าจะลายอยู่แม่นบ่
โอ้โห
นี่แหละพี่น้อง มื้อแลงเราก็มาพ้อกันอยู่ในนี้เพราะว่า เจพละเพิ่นกำลังสิตกแต่งเวที แล้วก็มื้อนี้ เจ๊เจี๊ยบว่า มีเซอร์ไพรส์ เพิ่นอุบอิบไว้ก่อน
สุภาพนะคะ
เพิ่นสิพาผู้ใดมาก็บ่รู้
เอาผู้บ่าวมา บอก
นักร้องเธอว่าเสียงดีมาก
จะมาแจมเหรอคะ ผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
บ่รู้เพิ่นบ่บอกเพิ่นบ่ยอมบอก
ไม่ต้องการนักร้องหญิงนะคะต้องการนักร้องชาย
จั่งว่า
เพราะว่าเสร็จงานเสร็จก็จะกินนักร้องต่อค่ะ
เออคือว่าจั่งซั้น
เออฉันไม่ใช่คนอย่างนั้นนะ
<laughs>
อ่าว่าตัวเองโอ้เสียภาพลักษณ์ตัวเองเลย
เออ แม่นโอ้ย
ไม่น่าไม่มีใครเอาสักที
<laughs>
โสดตลอดปีโสดจนแห้งเหี่ยวไปแล้วค่ะ ฉันไปลืมรีโมทมันอยู่ซ้ายไฟฉันก็คิดออก
อันนี้นะ มันก็เลยเป็นเปลี่ยนบ่ได้
อืมจริงๆเปลี่ยนเป็นสีปกติเลยก็ได้
เจ๊เจี๊ยบกลับมาพี่น้อง
ค่ะ
แล้วทำไมเธอใส่ชุดนี้
สวัสดีค่ะ จะไม่ได้แต่งตัวเลยค่ะเพิ่งมาถึง
ชุดญี่ปุ่นอิโนเนะอะ
บ่ได้เตรียมพร้อมอีกยะ
ชุดญี่ปุ่น
สื่อสารงานนะ
ชุดญี่ปุ่นหายไปไหน
เขาแล้วเขาเลย
ถึงกระเป๋า
อยู่ในกระเป๋าพี่น้อง เออคือมาคักแต่เนาะบัดนี้เออมาอยู่ในห้องมันคักเลยเนาะ
เออ
เออปาโธ่
น่าจะ ฉันก็บอกไปที่นี้ให้กับคุณค่ะ
ไฟเสาลอย
ฉันเป็นคอนวอยนะคะ
ไฟเสาลอยซื้อมา
ต้องมีไฟหยดน้ำนิดนึงเพราะว่าเข้าสู่เทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ <coughs> ไปเถอะค่ะอาบน้ำแต่งตัวน่ะเออ
ฉันอาบแล้ว
เอาเราก็ไปแต่งหน้าแต่งตัวมันสวยๆจุบๆงามๆท่านผู้ฟังมันก็จะอยากเบิ้งพระที่อยากเบิ้งหน้าผู้เฒ่าให้จุกโงกอยู่นะบ่
ไม่สวยแม่ก็เลย อ๋อไม่สวยไหม
น้องพี่น้องใครที่อยากเบิ่งคาราสิแสดงเวทีคนพอเพิ่งพอใจก็ต้องแต่งตัวสวยๆเป็นขึ้นนางเอกหมอลำเลยนะคะ สิมาอึดยืดยืดว่าสไลด์สดไอ้เบิ่งข่อยกับเบิ่งคือกันนะคะ น้องพี่น้องคือหลักความเป็นจริง
แม่นอยู่แล้วก็ต้องก็ต้องสวยต้องยัง
เราเป็นนักแสดงเราก็ต้องสวยแก่เท่าไหร่เราก็โปะลงไปมันสวยกว่าเดิมนะคะ เราจะมาอยู่เฉยๆแบบนี้ไม่ได้ค่ะเป็นผู้ชายก็ต้องเซ็ตผม ทาแป้งนิดนึงเออไล้ตานิดนึง ว่าเห็นตีเวลาเขาไปเห็นหมอลำนะเห็นกลางเว้นนะ
เขาแต่งหน้าบ่
จะปิดประตูเลยไม่ไหวแล้ว
ฝุ่นว่ะ ฝุ่นหลาย
เพื่อนแค้นท่ากับจังสี่ละ ทางกับทางบอกทางไอ้ ขีดดินแดงเนาะ
ทางกีดินแดงง่ายง่องเลยพี่น้องเอ้ย
ขนาดเขาไปเห็นไอ้พระเอกหมอลำไปเห็นกลางคืนว่าพระเอกหมอลำคือมันรอแท้
อืมไปเอาที่ไหนได้เขาโปะไว้แม่นบ่
อืมเราไปเห็นกลางเว้นนั่นเป็นคนเมื่อคืนนี่อยู่บ่
<laughs> ลองพื้นเต็มหน้าวะติ
เอ้าบ่แม่นติคนเมื่อคืนนี่คอยยืนติ๊บแล้วยืนติ๊บอีกนะ
<laughs>
พอมาเบิ่งกลางเว้นออกมาเขียนถึงอยู่
สวยหล่อกลางคืนใช่ไหม
ใช่
ตายแล้วเนาะ
เราก็ต้องเอาแบบเขานะคะ
ไม่สั้นๆเขาก็ต้องไปล้างหน้าแล้วสั่งเขาจะไปหาโปะแป้งก็ได้บัดนี้
แมน
<laughs>
สีหมูมีบอลหอยกับซาลูกกับผืนเป็นสีสันเป็นสีเลยแหละค่ะ
เออเสียบไปเลย
มันเป็น มันเป็นสีม่วงแล้วก็มันก็จะ ทำให้เราสดใสขึ้นนะคะ
วิบวับวิบวับ มาจากเส้นนั่นนะ
สี่เซน
เนี่ย
มันมีบอลหอยเป็นผนังพื้น
แม่นะมันมีบอลหอยเป็นผนังพืชเธอบริติดอันนะไว้
น้องอยู่คันทองห้องแอร์นะพี่
เด้ถ้ามีกระเสียมมากก็ได้เจี๊ยบเออไม่เจี๊ยบเจี๊ยบพี่ว่า
คันทองของแอร์กับว่าฮันได้
พอละ
มีคนนอนนั่งกับพี่น้องแอร์ฮันได้ติดเหรอ
นี่นี่
น้องอยู่คันทองห้องแอร์นะพี่
เจ๊พละ เสียบเลาะมานี่แล้วมามาเสียบปลั๊กลงนี้ก็ได้ จากสองเส้น
ไม่เป็นสีสันเนาะ
อืมนี่เอาออกมานี่นี่
ก็จะได้สวยสดงดงามตามท้องเรื่องนะคะ
ลำโพงนางนะนางสัตว์เด้อบ่บ่แม่นเอาแบดเบิร์ดเด้อ
ไม่รู้ค่ะก็ว่าลำโพงลำโพงเจี๊ยบเจี๊ยบมาวะ
เอาของเจ๊เจี๊ยบบ่
มันจะใส่ไม้ได้ใส่ไม้ได้สามสี่สามตัว
บ่
ลำโพงเหือๆแหละ ผมมีทุนซื้อเถื่อ หนูทำไมไฟไม่ขึ้นล่ะลูก
เอาคือว่านั่นนั่น แน่
แบบภูเขาเลยนะ
เซ็ตบาน เด้
โอ้ยผีปอบแดกดากชาติได้เป็นเหลืองแบบปอบขาวสูง สมวัติโลกและฝุ่นทุกเซล
แม่นมันเฮ็ดให้ร่างกายเราอั่นอ่อนเพลียแล้วก็
In.
อ้าวฝุ่นหลายโพดโพ
Bluetooth mode.
รอให้
Bluetooth connecting. Please wait.
รอให้ฝนตกก็บ่ตกจักเทื่อเดะฝนนี่ก็ได้
ไหลหยาโทรศัพท์ใครมาเชื่อมก็มานะคะ
เจ้าแม่อำมาลาไปไหน
ซื้อไปซื้ออุปกรณ์การแสดงนะคะ
ปาดเถอะนี่ขากล้องนางใช่ไหมขากล้องเฮาน่ะบ่ได้เอามานำคงแนวบ่ได้มีผู้ใดบอกเราก็มาแต่เว้นพู้นน่ะไปซ้อมเพลงอยู่เรือนเจ๊เจี๊ยบ
ซ้อมคอแล้วค่ะ
ซ้อม
นางกำลังจัดแจงพื้นที่ของนางอยู่นะคะเพราะว่านางต้อง
ต้องสวยแล้วเลิศใช่ไหม
ใช่นางเป็นคนที่แบบต้องอะไรก็ต้องเป๊ะนะคะเรื่องเครื่องเสียงนี่นางก็ยังไม่ค่อยพอใจนะคะเดี๋ยวนางจะพาพวก
เครื่องเสียงมือนั่นน่ะ
พวกผีทั้งหลายนี่ไล่สดเดี๋ยวสิหักขึ้นพวกผีไปถือเครื่องเสียงใหม่เด้อ
อีว่าเจพละเครื่องเสียงที่เฮาเบิ่งกันมื้อนั้นน่ะคักใดบักใหญ่ๆน่ะ
นั่นแหละ
เอามื้อไปซื้ออันหม้อหุงข้าวของอัน
อ๋อ
มื้อในหั้นเด้
คันผู้ใดบ่พร้อมฉันก็สิหักไปเลยนะคะเงินนะคะเออให้เสร็จงานนี้ไปก่อนนะคะ
<laughs> เออป๊าดว่าแม่นพับเดี๋ยวเอาไปเอามานี่ปิดไฟตัวนี้พึบนี่โอ๊ย
สีม่วงแล้วทำให้สีให้ขึ้นให้ขึ้นให้หน้าตาเราสดใส
ใช่ไหม
อันนี้ก็ชุดพวกนางนะคะเดี๋ยวพวกนางจะไปใส่ชุดนะคะพี่น้องพักก่อนนะคะเดี๋ยวเรากินข้าวค่ะ
ไปพักก่อนพี่น้อง
อ้าวทำไมมีสีเหลืองใส่ด้วยอ่ะไปขโมยอำมาลามาเหรอ
ไม่ได้ขโมยนะ
นิสัยไม่ดีขี้ขโมย
ขอเอานะโอ้ยสกลังเห็ดเซลามูนอยู่
เท่าสิตายสิมาแบ้ว
เอาก็จะกระจากแบ้วให้มันอายุหน่อยลงแน่ละเฮ้ย
โอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ตาเอ
จะให้ฉันแบ้วแน่ว่ากันได้
ทำอะไรกินคะ
สวัสดีค่ะอีกแล้วลาบไก่ค่ะ ไม่มีอะไรมีแต่ไก่นี่แหละค่ะ
เจสี เจสี
ว่า
ยืมผ้าเช็ดหน้าสักบาท
อืมอยู่
จะล้าง
ช่วยจีบผ้าเช็ดหน้า
อยู่ในห้องเฮ้ย
จะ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 ล้างหนังหน้า
อยู่ในห้องเอาเลย
ไม่กา
อันนี้คือย่างใช่ไหมคะ
ไม่มีอะไรหรอก
เจ๊เจี๊ยบไปเอาอัน
ผมกำลังเตรียมกับข้าวอยู่นะคะแล้วไปไล่สดเทือนผู้ใดนี่ผู้นั้นต้องเป็นเจ้าภาพอาหารนะคะ
สีสีชมพู
จ้า
บอเมนตี
สังสังเกตเบิ่งดีๆพี่น้องคือแมนเถอะวะ
ไอ้หยังหน้าผากเธอนั่นเธอคือผม
หน้าผากมันมีไข่ไก่
ไอ้หยัง
ว่าคนหัวล้านล้านไม่มีอะไร
ผมนะเขาให้มันมีบัหน้าผากเจ้าคอมันคือเอาแง่แบบนั้น
เอาบ้านนี่
นะบอ
เคยเห็นพวก มึงอย่าบอกทวนฉันเล่าหลายฉันสิปาดมือเจ้าของ
มีดแห่งใบใหญ่อยู่สัญญาณได้
นี่ให้แต่นี่ค่ะ
ก็ซื้อยังมาเธอ
มันเป็นเป็นอะไรบ่มี
นี่อย่างนี้นะ เอาโคมไฟไปยังกบยังเขียดดิ อันนี้เครื่องคาเหรอ
เครื่องทาง
ก็ได้อยู่มั้ง
มันบ่มิดนี้เลยสวัสดีจ้าค่ะ
แต่ว่ามันเครื่องคาแล้วมันใส่มันไหลเลยเฮ้ยเต้นบมอะ
แม่นอยากให้มันหัดเพราะเพื่อเอาใส่อันใส่อันกระเก่ง
เออ
แม่นเลย
เดี๋ยวสิคอยมีงานแล้วเริ่มสิมีงานเดี๋ยวกูสิสั่งมาไว้เนาะสั่งมาจากเอมาไว้อยู่เฮือนเฮาจาก
เฮ้ยที่ปวดโตอันชุดไหนชุดอันนี้ป่ะ
สักแท็กสิบแพ็คซาวแพ็คสั่งมาไว้นะเฮ้ยสั่งมาแต่ไทยนั่น
สั่งหลายๆสีขะกันไว้เนาะ
อ๋อเดี๋ยวใส่
บ้านเฮามันหาซื้อยากทุ่งน่องนั่น
บ่มี
สั่งสั่งขะกันไว้ได้ปะ
อันนี้ก็มีแต่ของจีนพี่น้องเอ้ยหาของไทยนะบ่ได้มีค่ะ
หาซื้อในเซเว่นนะเฮ้ยใส่ดีดีนะเฮ้ยเนาะ
ใจน้ำปวดแข้งนะ แม่น
ซื้อในเซเว่นนะมันแน่น
มันบ่
โอ้ยพอได้เที่ยงกับ
มันเครื่องคาแล้วมันไหลใส่แล้วมันรำคาญซื่อๆมันไหล กกขาขาวยอดหลัดทางนี้กำลังสิเริ่มแต่งโตกันอยู่นะจ๊ะพี่น้องจ๋าอีกประมาณบดนก็สิได้นางสีแบลได้ละเฮ้ย มันสิเป็นเซรามูน
ไปเบิ่งเงาหน้าตัวเอง
เขาน่ะเซรามูนเธอน่ะจะเป็นเซรั่มอะไรคะ
ก็ไม่รู้นะอำมาลา
จะเป็นเซรั่มอะไรคะ
บอไม่
ตอบกูนี่
สิตบกันอีกแล้วสิตบกันแล้ว
เอาเอาเอา
ไม่ได้ว่าอะไรนะ
อ่ะทำไมมีเสื้อสีเหลืองอะเธออาบลา
เธอ ฉันแค่ซี่หนานะไปแล้วนะคะ
อ่ะนางญาติแหละปะซื้อมืออยู่นะ
มาขึ้นเสียงกันฉันบอกคะ
บ่ได้นะคะตีสิมากึดเสียงบ่ได้นะคะ นางกำลังสิใส่สุดจะพี่น้องจ๋า พี่น้อง เธอเทคสุดบอกเธอคือแววสันแววอยู่บอก
มันก็แบบคนละเทนคนละโทน
เนาะคนละแบบ
ผูกให้มันดีหน่อย
ผูกผูกโบเหรอผูกโบ ไปได้พี่น้องโอเคป่ะคะ
เห็นโบแดงแสลงในใจ
เห็นยัง
เห็นยามใด ใจหายามนั้น บ้าใส่ชุดญี่ปุ่นสิมาร้องเพลงอันนี้
อ่ะเราเพลงญี่ปุ่นดูเธอนะ
เอ้ยฉันก็ได้เบิร์ดนั่นแหละ
ลองดู เอามา
เสียงนี้มูจุกเป่าจินเจียน
เพลงจีน
จบอีซู ไรไม่สร้างอยู่วงสาวสมานเซนเซ อีจูอีจู
เพลง
แม่นบ่ มันก็เครือข่ายมาทั้งเดียวกันเลย
เฮ้ยตัวว่าบ่อยกินฝุ่นยังบ่เบิดเลยเนาะ มันเปิดประตูไว้สินะ พี่น้องครับสักกสิขอฝากบรรยากาศไว้สักนี่ตอนติดตามตอนต่อไปนะคะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะฝากติดตามด้วยนะไลฟ์สดอยู่ช่องเจซีด้วยจ้าพี่น้องจ้า
ติดตามต่อไปกับพุ่นแหละ ทาง โดยเจ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
กาสี นะลงนางแล้วก็สีเสียงหน้าก็สีลงเข้าป่าขนมคือเก่าแหละพี่น้อง เสร็จแล้วก็ซ้ำนี้นะเจ้าค่ะสบายดี